ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่วงเช้าๆนะครับ อากาศดีๆนะครับ ก็จะพา มาดูนะครับ ตอนนี้นะครับแหนแดงนะครับ อาจจะเห็นนะครับว่ามันบางตานะครับ ก็ เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับ ผม เอาไปใช้นะครับในการผสมนะครับ เป็นอาหารของหนอนแมลงวันลายนะครับ ก็ผสมกับ อาหารปลาดุกนะครับ แล้วก็กากมันหมักยีสต์นะครับ ใช้ไปเยอะแล้วนะครับ รู้สึกน่าไม่ต่ำกว่า 50 กิโลนะครับ จาก 3-4 บ่อที่ผมมีนะครับ เนี่ยจะเห็นบางตาแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า เอาไปผสมเยอะนะครับ หนอนแมลงวันลายนะครับ กินจุมากนะครับ ก็ใช้ช่วยลดต้นทุนได้เยอะนะครับ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาชมสวนนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็เริ่มแดดเริ่มมาแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่เป็นสลัดนะครับ อันนี้คือผมปลูกทิ้งไว้เลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับ แค่ เนี่ยให้น้ำนะครับ ปุ๋ยไม่เคยให้เลย ให้น้ำสปริงเกอร์จากตรงนี้นะครับ เป็นเนี่ยปลูกทุเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นทุเรียนพันธุ์ มูซังคิงนะครับ นี่เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ พยายามจะปลูกให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ นี่ มีแมลงมากินก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเขาก็มีใบก็เหลือเยอะอยู่ น่าจะรอดแล้วแหละนะครับ นี่ มากัดกินก็โอเคแบ่งๆกันไป แบ่งๆกันกินนะครับ นี่ตรงนี้นะครับผมก็จะ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ เห็นพี่บอกว่าเป็นแตงนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแตงหรือเป็นบวบนะรอให้มันโต อันนี้ก็เป็น เข่งที่ผมเลี้ยงไส้เดือนนะครับ นี่เลี้ยงไส้เดือนแล้วมันก็จะขี้นะครับ ขี้ไส้เดือนก็จะเนี่ยครับตกลงมาตรงนี้นะครับ ตกลงมาตรงนี้แล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับ เนี่ยต้นทุเรียนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับที่มาตั้งไว้ ผมตั้งไว้ทุกจุดเลยนะครับ ที่ปลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ดินก็เริ่มจะไม่แห้งมากนะครับ เพราะว่าได้สปริงเกอร์เนี่ยครับ ทุเรียนก็อาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์ที่ได้มามันไม่ค่อยที่จะแข็งแรง เท่าไหร่นะครับ เกิดจากการขนส่งด้วยนะครับ แล้วผมก็ตั้งทิ้งไว้นานด้วยนะครับ ก็เลย นี่ครับ ก็ ดูแลกันไป เป็นการปลูกปีแรกนะครับ ค่อยๆดูไป ค่อยๆศึกษา ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่สำเร็จแต่ก็ยังไม่ตายนะครับ นี่ก็ยังจะแตกยอดออกมาอยู่ แต่ก็ไม่โตนะครับ แถว ตรงโซนนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ทุเรียนผมก็จะปลูกนะเนี่ยครับ ก็จะตั้งไว้อย่างนี้นะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่า มันนี่อยู่ใกล้โรงสีนะครับ ข้างบ้านสีข้าวอยู่ นี่ อีกนี่ปัญหา ไมยราบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวก็จะมา ถากออกอยู่นะครับนี่ทุเรียนจะว่าไม่สวยมันก็สวยอยู่นะ <laughs> บางต้นก็สวยอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ใช้พวก ปุ๋ยอินทรีย์นะครับหรือว่ายาฆ่าแมลงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับให้มันโตไปค่อยๆโตไปนี่ ต้นกล้วยนะครับสวย ได้น้ำนี่สวยเลยนี่สองต้น เนี่ยครับสวยอ่ะโอเคไปเร็วๆนะครับ นี่อีกบ่อหนึ่งที่เนี่ยครับอาจจะเห็นบางๆตานะครับบางตาอยู่ เพราะว่าเพิ่งตักไปใช้นะครับ ตอนแรกก็เต็มเลยนะครับ เอาไปให้หนอนกินนะครับหนอนกินดุมากนี่ทุเรียนเอ้ยไม่ใช่ทุเรียน <laughs> นี่ ขนุนนะครับขนุน เป็นลูกปีแรกนะครับ <coughs> นะครับตรงนี้นะครับก็จะปลูกเนี่ยทุเรียนเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นทุเรียนเหมือนกัน นี่ตรงแถวนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยแซมนะครับ ปลูกต้นกล้วยเนี่ยครับกำลังสวยเลยผมเอาฟางมาคลุมนี่ได้ผลนะครับ การคลุมฟางนะครับช่วย รักษาความชื้นนะครับแล้วกล้วยนะครับชอบมากเลยนะครับผมสังเกตดูนะครับถ้าคลุมฟางเนี่ยกล้วยจะสวยมากเลยเนี่ยสังเกตดูเขาจะโตเร็วคือน้ำมันไม่แห้งนะครับนะน้ำมัน คือมันจะระเหยช้านะครับมันทำให้ดินมันชุ่มนะครับ เนี่ยครับ สวยดีนะครับ ก็เนี่ยครับให้ดูต้นกล้วยนะครับ นี่ ก็สวยอยู่นะครับนี่สวย เนี่ยบ่อแหนแดงอีกบ่อหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยบ่อนี้นะครับเป็นบ่อแรกเลยที่ผมทำ ที่ผมซื้อแหนมานะครับ เนี่ยบ่อเล็กๆประมาณ2เมตรคูณเมตร50ประมาณนั้น นะครับ เนี่ยแหละคือบ่อแรกบ่อที่ทำให้ มีแหนแดง ใช้ประโยชน์ทุกวันนี้นะครับแล้วก็มีจำหน่ายนะครับ ให้กับท่านที่อยากจะเลี้ยงนะครับลองเลี้ยงดูนะครับเนี่ยครับ นี่ก็บ่อหนึ่งนะครับอาจจะเห็นเป็น บางตาทุกบ่อเลยเพราะว่าผมตักไปใช้หมดละนะครับ โอเค นี่ต้นทุเรียนต้นนี้อันนี้สวย อันนี้สวยอยู่นะครับ นี่ อันนี้สวยสองต้นเนี้ยนะครับ นี่มันก็จะ เอาไส้เดือนนะครับนี่เลี้ยงไส้เดือนอยู่ในนี้ แหละไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะ อ๋อยังมีอยู่นี่ก็เขาก็จะอยู่ในนี้นะครับก็แต่ว่า ถ้าเขาจะออกไปอยู่ ที่อื่นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้อยู่ในนี้แหละนะครับก็เป็นปุ๋ย นะครับ โอเค นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านข้างบ้านนะครับ นี่พาไปดูอาจจะรกนิดนึงนะครับ นี่ก็ปลูกกล้วยนะครับ ข้างบ้านก็ปลูกกล้วยนะครับ นี่ ก็ทำไปค่อยๆทำไปนะครับ กล้วยตรงนี้สวยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ3ต้น <laughs> ไว้3ต้นเลย เนี่ยออกมีหน่อออกมาอีกแล้ว ผมก็ตัดไว้เพราะว่ากลัวมันจะเยอะเกินไป นี่ต้นกล้วยใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะออกเครือแล้วมั้ง ไม่น่าจะนานนะ โอเคนะครับ นี่บ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็เคยเลี้ยงแหนแดง นี่ แต่ว่านี่ให้กบอีอบอีอบ <laughs> ปล่อยกบอยู่นี่3กิโล 3-4 โล ตอนนี้เหลืออยู่ 5-6 ตัว ไม่รู้ไปเที่ยวไหนนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น กล้วย ผมจะปลูกกล้วยเยอะนะครับ เนี่ย ปลูกไว้ตามขอบ ตรงนี้นะครับ ก็วางระบบน้ำสปริงเกอร์เนี่ย เอาฟางมาคลุมประมาณนี้นะครับ ฟางมาคลุมด้วยนะครับ ให้มัน เก็บความชื้นไว้นะครับ เนี่ย ก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ เข้าได้น้ำนะครับ ด้วยสภาพดินด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอใจนะครับใน ปีแรก เดี๋ยวพาไปดูสลัดซะหน่อย อีกตรงที่นึง อันนี้คือปลูก ในกะละมัง ไม่ได้ดูแลอะไรมากเลยนะครับ สลัดคือเขาโต ผมปลูกครั้งแรกเลยในชีวิตเลยนะที่ปลูกสลัดนะครับ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ แค่เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น ดินปกติผสมกับ พวก มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็พวก แหนแดงแห้งด้วยเนี่ยก็มีแหนแดงสดก็มานี่ แห้งแล้วเนี่ยนะครับแหนแดงสดมาโรยไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแห้งแล้วเวลารดน้ำเขาก็จะอยู่ในนี้แหละ เก็บความชื้นไว้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้เก็บไปกินบ้างแล้วนะครับ นี่ ก็โอเคครับผม ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับ การใช้ประโยชน์นะครับ จากแหนแดงนะครับ แล้วก็พาชมสวนด้วยนะครับ ก็ขอจบเพียงนี้แล้วกัน เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หากท่านใดนะครับ อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ยินดีนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ